บันไดมาปีนแล้วบัดนี้พี่น้อง บันไดก็เป็นตะตกบ่บุ หักเอา หักเอารถแล้วก่อน
ฝนที่ตกแล้ว
โอ้ย ฝนคือมาตกตอนนี้
เมื่อตก นี่ทีละ เดี๋ยวก็ตก เดี๋ยวก็หยุด เดี๋ยวก็ตก
แดงปะ
แดง
โอ้ย
เอา
ลุน เก็บเอาอยู่พื้นก็ได้แล้วเนาะ
เอาแล้ว ฝนจะเข้า
ฉีดยุงบ่
เนี่ย เนี่ย
ยากันยุงฉีดบ่พ่อ ฉีดบ่ ฉีดแทนน่ะ
อ๋อ ยากันยุงหมดเนี่ย
แม่น
บ่เป็นยังไง
ฮะ
บ่เป็นแพ้บ่
บ่ ลูบๆ มันน่ะ
ดีบ่บันไดพ่อนะ บ่เป็นตาหักวะ
บ่ บ่หักหรอก ไอ้หักมันบ่หักหรอก ไอ้หักมันบ่หักหรอก
มันตีคว่ำสิ
เออ มันจะล้ม มันล้มนะ
พ่อไปจับไหม
เอาบ่
ต้นนี้มันมีมดนะนี่
มดเยอะอยู่นะ
มดบ่
มดไหม
มด เอา ต้นไหนมดผมบ่เอาเหีย อยากเอาเต็ม โอ้ย นี่ก็มดพอปานกัน นี่ปัญหาของบักเงาะคือมดดำมันสิหลายพี่น้อง บัดนี้สมมุติไปขายตลาด เขาก็ถามว่าบ่มีมดบ่ บ่มี ข้อยพ่นยามันตายเบิดแล้ว <laughs> ก็พ่นยามดมันก็ออกไปเบิดเนาะ
ดูพ่อ อันนี้ ดูพ่อเอา
วางไว้ให้มดไต่ออกไป ทางจะเอาใส่ ไปเบิ่งบักลำไยจักหน่อยบ่ ไปเบิ่งบักลำไยไปลงไป
ดูพ่อเอากัน
บักลำไยคือหน่วยน้อยพี่น้อง บอกไว้ในบักลำไยคือหน่วยน้อย หรือมันเป็นพันธุ์น้อยติ ข้อยซื้อมาเขาว่าก็บักว่าบักลำไยอีดอ บักลำไยอีดอซั่นนะ โซลุมหน่วยบักใหญ่ บัดมาปุ๊บ เจ้าของปุ๊บมันหน่วยน้อยก็แค่ ตัวกันนะผู้ขายนี่ก็ได้ บักเงาะตัวนี้ก็บ่เป็นหน่วยบ่ลุง อะโวคาโดหนึ่งต้น ยังไม่เป็นหน่วย โอ้ แต่ว่าต้นไผ่เพิ่น ต้นไม้มันที่เนาะ มันสิงามกันเนาะ ลำไยจักต้นวะ สองต้นดิ หนึ่ง สอง ลำไยสองต้น ลิ้นจี่อยู่ข้างล่างก็สองต้น ดกดก แต่ว่าส้มส้ม บักลิ้นจี่นะ เข้าไปมันบักเหนียว <laughs> ต้นนี้ก็บ่เป็นหน่วย เป็นหยังก็บ่เป็นหน่วยวะ บอกก็เลยสิสาเหตุบักเงาะทำไมไม่เป็นหน่วย มันโดนหงำหรือเปล่าเนาะ
ใช่
ต้นนี้บ่เป็น ต้นนี้บ่เป็น เอ๊ะ สงสัยมันถึกไม้ไง ไงงำว่ะเฮ้ย มันได้อะเนาะ ต้นได้ถึกงำ บักนาวกระดกเก่ง บักนาวก็ได้ บักนาวจักหน่อยก่อน คุณนะ
เบิ่งข้างในให้มันโดน
คุณนะ อู้ โลนข้างในก็เต็มพี่น้อง เข้าไปเนี้ย ดกจังเด้อ ดกจังเด้อคุณนะ
คุณอาญาหมูเข้าไปซ้ายมือนะ หน้ามาหน้านะ
เป็นหยังดอกพ่อ บ่เอาไล่ดอก พอไปได้ดมในรถ โอ้ ดกบ่พี่น้อง ดกบ่ เป็นหน่วยว่าไง ส้มส่วนหน่อย บ่มีหน่วยไหนคม ส้ม บ่มีหน่วยไหนจาง ส้มส่วนหน่อย บักนาวสวนค่อยนะ โอ้ ดกจัง บ่เอาไล่ดอกเนาะ ส่ำนี้แล้วเนาะ